ร่อยมาก นอนแบบนี้ถ่าย
ไปน่ากลัว
อ๋อตรงนี้เหรอใครดูว่าตรงนี้
นั่งรถจากอุบลมาพักที่หมู่บ้านชาวปวาเกอญอที่เชียงใหม่
นั่นหัวเราะด้วยให้หัวมีความสุขหัวเราะเอิกอาร์ยิ้ม เอากระโดดสูงสูง โอ้มันไว้สำหรับยุงจริงด้วยเพราะมันไม่มีที่จับนะเห็นไหม
โอ้โหเกิน
เนอะใหญ่มาเนี่ยขอให้เป็นคนดีนะจ๊ะเนอะขอจากโอ้มาใหม่ใหม่ครัวใหม่
ก็หนักหัวหนักหัว
อ่ะอ่ะโอเค
เธอต้องรับสิ เธอเป็นเจ้าบ้านนะน้ำเหนือ เธอกินแกงเย็นบ่อยมาก โอ้แกงเย็นอร่อยแม่อุ้ยให้กิน โอ้แกงเย็นที่เราไปช่วยกันทำ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี เออเออลองท่าสู้ก่อน
แซ่บอีหลี
เออได้อยู่
ก็เพราะว่านี่เป็นของที่ได้มาจากธรรมชาติอย่างนี้ล่ะ ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกัน